ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนนี่มันมหาศาลจริง ๆ นะครับ แล้วฟังดูเหมือนว่าความทุกข์ยากของผู้คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลพลอยได้จากสงคราม แต่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการทำสงครามของทั้งสองฝ่ายเลย
น่าเศร้าที่ต้องบอกว่ามันดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ตัวเลขต่างๆนี่มันน่าตกใจมาก ถึงแม้จะยืนยันตัวเลขที่แน่นอนได้ยากนะคะ แต่ก็มีการประเมินว่ายอดผู้เสียชีวิตโดยรวม อาจจะสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คน หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วด้วยซ้ำ เฉพาะที่เมืองเอลจีเนนาในดาฟูตะวันตกแห่งเดียวนะคะ มีรายงานว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนเสียชีวิตไป หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ส่วนใหญ่เกิดจากความรุนแรงทางชาติพันธุ์ที่ RSF และพันธมิตรก่อขึ้นกับชาวมาซาลิตค่ะ
โหยหนักมากครับ แล้วเรื่องผู้พลัดถิ่นล่ะครับ ที่บอกว่ามากที่สุดในโลกตอนนี้
ระบบสาธารณสุขก็พังไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้เลย ค่ะ ตอนนี้มีคนพลัดถิ่นอยู่ในประเทศหรือ ไอ ดี พี เนี่ยเกือบ เก้า ล้านคนแล้วค่ะ แล้วก็มีผู้ลี้ภัยที่หนีออกนอกประเทศไปอีกประมาณ สามถึงสี่ ล้านคน หรืออาจจะมากกว่านั้น รวมๆแล้วเกือบ สิบสาม ล้านคนนะคะ หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งในสาม ของประชากรซูดานทั้งหมดเลย ที่ถูกบังคับให้ออกจากบ้าน นอกจากนี้นะคะ ประชากรกว่าครึ่งประเทศหรือราวๆ ยี่สิบห้า ล้านคน กำลังต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แล้วก็เผชิญกับความไม่มั่นคงทางอาหารขั้นรุนแรง มีการประกาศภาวะทุพพิกภัยอย่างเป็นทางการแล้วด้วยซ้ำในบางพื้นที่ของดาฟู และที่น่ากังวลคือ มีข้อกล่าวหาว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ จงใจกีดกันความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เหมือนกับใช้ความอดอยากเป็นอาวุธในสงคราม
ระบบสาธารณสุขก็พังไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ สถานพยาบาลประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศตอนนี้ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ มีรายงานการโจมตีบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็สถานพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากกว่าร้อยครั้ง ผลก็คือโรคระบาดต่างๆ อย่างเช่นอหิวาตกโรค หัด มาลาเรียกลับมาระบาดหนักมาก ในขณะที่คนส่วนใหญ่ประมาณ สองในสาม ของประชากรเลยค่ะ ขาดการเข้าถึงบริการสุขภาพพื้นฐานไปแล้ว